มาดูความคืบหน้าเรื่องของ สามจี กันบ้างนะคะ ล่าสุดค่ะ TOT นะคะ ก็พร้อมที่จะเดินหน้าระบบ สามจี ค่ะ แล้วก็คาดว่าจะใช้ได้ครอบคลุมเนี่ยไม่เกินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
ก็จะใช้คล้ายๆแบรนด์เดิมนะครับในการพิจารณาเรื่องนี้นะครับหลังจากมติครม.เขาอนุมัติให้
ค่ะ
TOT ดำเนินการสร้างโครงข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ สามจี ครับนายวรุษนะครับสุวกรกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ TOT บอกว่า TOT เองก็พร้อมที่จะเดินหน้าทันทีครับโดยจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่กลางเดือนหน้าเริ่มจากการประมูลแบบ e-auction หาผู้ดำเนินการติดตั้งอุปกรณ์ฐานชุมสายและก็สถานีฐานให้ครบ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง สถานีจากเดิมเขามีเพียง ห้าร้อยสี่สิบแปด สถานีที่เปิดให้บริการอยู่ในปัจจุบัน TOT จะดำเนินการระบบ สามจี บนคลื่นความถี่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับที่มีสปีดความเร็วตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ถึงสี่สิบสองเมกะบิตต่อวินาที
บอร์ดเนี่ยก็พยายามเร่งรัด ให้ดำเนินการให้แล้ว
ในพื้นที่ทั่วประเทศก็จะใช้เวลาประมาณสามร้อยหกสิบ
โดยเร็วนะครับ
วันนะครับ
ก็คาดว่า ให้ TOT ดำเนินการติดตั้งและเปิดให้บริการ ให้แล้วเสร็จ ภายใน สามร้อยหกสิบ วันนับตั้งแต่ลงนามในสัญญา
ในการเสวนาเรื่องของฝ่าวิกฤตโทรศัพท์ในยุคที่ สาม หรือ สามจี นะคะ ใครได้ประโยชน์นายถวิลพึ่งมา นักวิชาการโทรคมนาคมเสนอให้กทชนั้นออกใบอนุญาต สามจี ให้แก่เอกชนค่ะ เพื่อสามารถเปิดให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ระบบ สามจี ได้โดยใช้คลื่นความถี่ เก้าร้อย และ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์นะคะ ในระหว่างที่สัญญาสัมปทาน สองจี นั้นยังไม่หมด รัฐบาลกำลังตั้งคณะกรรมการกสทช ขึ้นมาเปิดประมูล สามจี บนคลื่นความถี่สองจุดหนึ่งกิกะเฮิรตซ์ค่ะ
มารถอนุมัติหรืออนุญาต ให้เขาทำ สามจี บน สองจี ได้เลย เนื่องจากว่าข้อจำกัดที่กทช.เจอนั้นก็คือเรื่องของคลื่นความถี่ คลื่นความถี่เมื่อไม่มีคณะกรรมการร่วมในการจัดสรรความถี่เนี่ยทำไม่ได้ฮะ
ใช้สิทธิ์มีไหมครับ ยกมือขึ้น
ขณะที่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะ
ไม่มีนะครับ
ก็มีมติไม่เห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบการวิทยุกระจายเสียง
มีผู้ เข้าประชุมสามร้อยสิบหกท่าน สองร้อยเก้าสิบหก
วิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม หรือกสทช
งดออกเสียง
ที่
ครับ
สองไม่ลงคะแนนเสียง
วุฒิสภาทำการแก้ไขค่ะ ด้วยคะแนน สองร้อยเก้าสิบหก เสียง แล้วก็มีการเสนอให้ตั้งคณะกรรมาธิการร่วมของสองสภาจำนวนยี่สิบสองคนนะคะ
คมนาคมพศ
ในสัดส่วนเท่ากันของทั้งสองสภาค่ะ
โหวตกดปุ่มเห็นด้วย
โดยไม่ได้กำหนดกรอบเวลาไว้นะคะ
ท่านผู้ใดไม่เห็นชอบนะครับ
ก็เป็นการรองรับเรื่องของเทคโนโลยีที่จะมีการขยายตัวในอนาคตนะครับ